ในส่วนของ Word Chapter ที่ 3 นะครับ จะเน้นในเรื่องของการ จัดข้อความนะครับในเอกสารให้มีลักษณะเป็นหลาย ๆ สไตล์นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการจัดนะครับเอกสารนะครับแบ่งออกเป็น 2 หน้าด้วยกัน แล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ แนวตั้งแล้วก็แนวนอน มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ใน Word Chapter 3 นะครับ ไฟล์ที่ต้องการเนี่ยจะ มีชื่อนะครับ ชื่อว่า Word 3 Columns นะครับ ซึ่งไฟล์ตรงนี้สามารถดาวน์โหลดได้จากหน้าเพจของรายวิชานะครับ จากนั้นให้ Open ขึ้นมานะครับ ก็จัดการบันทึกนะครับเอกสารฉบับนี้ในชื่อใหม่นะครับ ก็จะบันทึกในโฟลเดอร์ที่เราเคยสร้างไว้นะครับ ชื่อของไฟล์นะครับ ชื่อของไฟล์ก็จะยึดเอารูปแบบเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยน ตัวเลขด้านหลังนะครับเป็น Word 3 นะครับ แล้วก็ save นะครับ ตอนนี้ชื่อไฟล์ก็จะมาเป็น ตามที่เราตั้งนะครับสำหรับ Word Chapter 3 นะครับ ในส่วนต่อมานะครับจะทำการแทรก header นะครับ วิธีการก็นะครับคลิกขวานะครับ edit header โดยส่วนนี้ผมจะแทรกวันที่ปัจจุบันเข้าไปนะครับ วันที่ปัจจุบันก็จะเป็นรูปแบบตามนี้นะครับ ก็จะใช้รูปแบบแบบแรกนะครับ คลิกโอเคนะครับ จากนั้นไปที่ footer นะครับ คลิก go to footer ด้านซ้ายนะครับ ผมจะแทรกชื่อไฟล์ หวังว่าคำสั่งพวกนี้คงจะจำกันได้นะครับ ก็จะเป็น quick path เลือก fill นะครับ จากนั้นเลือก file name นะครับ และเช่นเดิมครับที่ด้านขวานะครับ ที่ด้านขวาตัวเลขตรงนี้นะครับ เราจะใส่ เลขหน้ากันนะครับ ก็ใส่ด้วยคำสั่ง page number นะครับ คลิก page number เลือก current position แล้วก็เลือกตัวเลขธรรมดา plain number นะครับ เอาละเรียบร้อยนะครับ ออกจาก header footer ครับ คลิกปุ่ม close header footer นะครับ ทีนี้ดูเอกสารนะครับของเราณตอนนี้เนี่ยเอกสารมีเพียงหน้าเดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เคอร์เซอร์ของเรากระพริบอยู่ที่ข้อความอันแรกนะครับ บรรทัดแรกสุดเลยก็คือ Memphis Primary Materials นะครับ ให้นักศึกษาคลุมข้อความดังกล่าวนะครับ คลุมข้อความดังกล่าวนะครับ คลุมจนไปถึงตัว paragraph mark หรือ formatting mark เลยนะครับ เมื่อเรานะครับจัดการ คลุมข้อความแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนแบบอักษรนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันมีความ แปลก ไปกว่าเดิมนะครับ โดยจะใช้แบบอักษรชื่อ Arial Black นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็น ตัวหนาเป็นพิเศษนะครับ Arial Black นะครับ จากนั้นนะครับ จัดไซส์ให้มีขนาดสัก 24 point นะครับ หน่วยของ แบบอักษรเนี่ยจะใช้หน่วยชื่อว่า point นะครับ pt นะตัวย่อมัน นะครับเราก็จะได้ข้อความในย่อหน้าแรกเนี่ยโดดเด่นขึ้นนะครับ จากนั้นจัดสีให้หน่อยหนึ่งนะครับ จัดสีนะครับ อาจจะใช้คำสั่ง font color นะครับ หรือถ้าใครจะใช้ตัว นะครับ ที่เรียกว่า text effect นะครับ มีลักษณะคล้ายๆกับ word art เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สมมติผมใช้จากตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ มีสไตล์นะครับ สวยงามนะครับผมเลือกแบบนี้นะครับ นักศึกษาอาจจะเลือกแบบอื่นนะครับ ที่แตกต่างจากของผมก็ได้นะครับ คลิกไปครับ นะครับ จากนั้นก็ให้คลิกด้านหน้าข้อความนะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำการคลุมนะครับ ตั้งแต่ volume 1 จนถึง January 2016 นะครับ อันนี้ก็อาจจะจัดสีนะครับ ให้มีลักษณะใกล้เคียงกับ นะครับแบบที่เราได้จัดไว้ ในส่วนของย่อหน้าแรกนะครับ อาจจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้นะครับ ลองดูนะฮะ จากนั้นครับในระหว่างที่ข้อความถูกคลุมอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งให้มันมีเส้นใต้ปรากฏขึ้นมานะครับ แต่เราจะไม่ใช้คำสั่งนี้นะฮะ อันนี้ตีเส้นเฉพาะข้อความนะครับ คำสั่งที่ผมจะใช้อยู่นี่นะฮะ ในคำสั่งนะครับ การตีเส้นนะครับ คลิกลูกศรแล้วก็เลือก border and shading นะครับ มันจะเรียก dialog box ที่ชื่อว่า border shading ขึ้นมานะครับ สังเกตที่แท็บตรงนี้นะฮะ แท็บที่ชื่อว่า borders นะครับ ในรูปแบบของการตีเส้นนะครับ จะมีเส้นต่างๆ ให้เราเลือกมากมายนะครับตรงนี้ผมจะเลือกแบบปกติไปก่อนนะครับ เลือกเส้นธรรมดานะครับ สีเส้นผมจะใช้สีเดียวกับ ที่จัดไว้กับ ด้านบนข้อความด้านบนนะครับ จากนั้น ความหนาของมันนะครับ width ตรงนี้จะใช้ ความหนาสักประมาณ3 point แล้วกันนะครับ หน้าที่เราเลือกอยู่นี้เนี่ยมันจะยังไม่มีผลอะไรจนกว่าเราจะไปตีเส้นตรงนี้นะครับ นักศึกษาอาจจะคลิกที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้ หรือจะคลิกในตัวอย่างตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ มันก็จะเกิดเส้นปรากฏขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ ตอนนี้เส้นที่เรากำหนดเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นวิธีการจัดส่วนหัวของเอกสารนะครับ ให้มีความโดดเด่นขึ้นมานะครับ